Hey, what's up guys? My name is Beam นะฮะ วันนี้นะฮะบีมนะฮะจะมาตอบคำถามนะฮะหรือว่า Q and A นั่นเองนะฮะ วันนี้ไม่ได้มารีวิวอะไรทั้งสิ้น แต่จะมาตอบคำถามที่เพื่อนๆหลายๆคนถามกันมาและลูกค้าหลายๆท่านก็ถามร้าน zlaqshop มาเยอะมากๆเลยนะ วันนี้นะฮะบีมจะมาตอบคำถามทั้งหมด สิบห้า คำถามนั่นเองนะฮะว่าคำถามที่ยอดฮิตที่สุดเนี่ยมันคืออะไรนะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเราไปเริ่มต้นที่คำถามแรกกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคนะฮะสำหรับคำถามแรกนะที่คนถามกันมานะฮะคำถามที่หนึ่งนะฮะคนถามว่า คนเพิ่งหัดเล่นนะฮะควรเลือก fingerboard แบบไหนนะฮะจะบอกว่านะฮะคนที่หัดเล่นเนี่ยไม่จำเป็นที่จะว่าจะต้องไปเริ่มต้นจากถูกนะฮะแล้วมาแพง หรือจะแพงไปมาถูกนะฮะอันนี้นะต้องบอกก่อนว่าการเลือก fingerboard ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่ามือ professional นะฮะ ก็สามารถเล่นสินค้าได้หลายราคานะฮะคือไม่ใช่ว่าเริ่มต้นจะต้องแบบเอ้ยเริ่มจากถูกก่อนนะอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ เพราะว่าลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะก็เป็นคนเริ่มต้นใหม่เหมือนกัน แต่ก็เริ่มซื้อจากแบบห้าหกพันไปเลยนะคะคือแบบว่าเอาของดีไปเลยทีเดียวแล้วก็หัดเล่นยาวๆไปเลยฮะแต่บางคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเอาเราซื้อของแพงไปแล้ว แล้วเราแบบไม่ชอบล่ะเราเล่นแล้วเรารู้สึกมันไม่ใช่ล่ะ มันจะเสียดายตังค์ไหมก็จะเริ่มต้นจากราคาถูกๆก่อนนั่นเองฮะแล้วก็แล้วก็พอเราเล่นไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกถูกใจแล้วเราค่อยขยับไปในอยู่ในจุดที่ซื้อสินค้าแพงนะคะคือจะบอกว่ามือใหม่หรือมือไหนก็แล้วแต่นะคะการเลือก fingerboard นะคะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าถูกหรือแพงนะมันขึ้นอยู่กับว่ากำลังทรัพย์อ่าการรู้สึกปลอดภัยในการใช้ตังค์ของเรานะอยู่ในขั้นไหนนะก็เลือกซื้อตามในราคาที่เรารู้สึกว่าเราปลอดภัยที่สุดนะฮะไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าถูกหรือแพงนะเพราะว่าวัสดุในการใช้เนี่ยแน่นอนนะฮะถูกก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะฮะแพงก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับการเล่นแล้วก็ขึ้นอยู่กับทักษะของเรานะคะว่าเราเนี่ยเรียนรู้เร็วแค่ไหนนะฝึกฝนมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะคะก็สำหรับใครที่เป็นมือใหม่ก็สามารถเล่นได้ทุกราคาไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นถูกหรือว่าแพงนะคะเล่นได้หมดเลยนะคะนะคำถามที่สองนะถามว่าแผ่นมีขนาดอะไรบ้างนะคะโอเค แผ่นเนี่ยก็จะมีขนาดไซส์ค่อนข้างที่จะหลากหลายเลยทีเดียวนะแต่แผ่นที่เป็นแบบว่าที่เราเห็นมานะคะตามยี่ห้อทั่วๆไปที่เราเจอมานะคะก็จะมี ยี่สิบเก้า นะฮะสามสิบ นะฮะสามสิบสอง นะฮะสามสิบสามจุดสาม สามสิบสามจุดห้า สามสิบสามจุดหก แล้วก็ สามสิบสี่ นะฮะก็จะมีประมาณ เจ็ดแปด ไซส์ได้นะแต่ว่าคนนิยมส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ สามสิบ ขึ้นไปนะในปัจจุบันนั่นเองนะฮะก็มีให้เลือกหลากหลายแต่ละแต่ละขนาดก็ไม่เหมือนกันด้วยนะฮะก็จะประมาณนี้สำหรับขนาดของ fingerboard นั่นเองนะฮะ โอเค ต่อมานะคำถามที่สามนะ คนถามว่าขนาดแผ่นเนี่ยมีผลต่อการเล่นไหมนะฮะ ต้องบอกก่อนเลยว่าขนาดแผ่นไม่มีผลต่อการเล่นใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ขึ้นอยู่กับความถนัดล้วนๆเลยนะฮะ เพราะว่าอย่างตัวพิมเองเนี่ยพิมเล่นเอา Y shape มาเนี่ยไซส์สามสิบสองเนี่ยเล่นมาประมาณ แปดเก้า ปีแล้ว ก็เล่นไซส์เดียวมาตลอด ทั้งที่วันนี้มีทั้ง สามสิบสาม สามสิบ อะไรก็แล้วแต่ คือไม่เคยเปลี่ยนฮะ คือเราลองเล่นมาหมดแล้วนะฮะ คือเรารู้สึกว่าเราถนัดกับ สามสิบสอง มากๆ เราก็เลยเล่น สามสิบสอง เนี่ยมาตลอดนะฮะ ก็มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ยากง่ายกับแผ่นเนี่ยไม่เกี่ยวกันนะฮะ ขึ้นอยู่กับความถนัดล้วนๆ ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะคะว่าจะชอบแผ่นเล็กจะชอบแผ่นใหญ่ แผ่นเต็มมือ แผ่นล้นมือ อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะฮะ ขนาดแผ่นไม่มีผลต่อการเล่นนะฮะ โอเค มาคำถามที่สี่นะคะ ถามว่าแผ่น Classic Shape กับ Low Shape เนี่ยแตกต่างกันยังไง โอเคนะคะ จะบอกว่าหลายๆคนที่ได้ยินบิมรีวิวเนี่ยก็จะพูดถึง Classic Shape ค่อนข้างบ่อยนะฮะ เพราะว่า Classic Shape เนี่ยเป็นไซส์มาตรฐานที่หลายๆท่านก็เลือกที่จะเล่นกันเพราะมันเล่นง่ายนะฮะ Classic Shape เนี่ยจะเป็นแบบไหนนะฮะ ก็ถ้าใครได้ดูคลิปบิมรีวิว Berlin Wood ไปนะที่เป็น X Y กับ Y shape แตกต่างกันยังไงเนี่ยคลิปนั้นอ่ะบิมก็จะโชว์ใน shape ของที่เป็น Classic Shape ไว้ให้นะฮะ Classic Shape เนี่ย nose กับ tail นะฮะจะสูงไม่ได้สูงแบบสูงมากนะ แต่คือหมายความว่าสูงกว่าทรง low shape นะฮะ คือจะมีความเอ่อเขาเรียกว่าอะไร มีความ curve ที่อยู่ในเขาเรียกอะไร medium เขาเรียก medium kick เนาะ เออ มันจะเป็นประมาณนั้นนะคะ คือ nose tail ก็จะสูง แล้วก็ตรงกลางจะมีความโค้งเว้า ตรงกลางจะมีความเว้าของของแผ่นลงไปนะคะ อันนี้จะเป็นทรงคลาสสิกนะคะ แต่ถ้าเป็นทรง low shape เนี่ย หัวกระท้ายอ่ะจะไม่ค่อยสูงมาก คือ nose กับ tail จะไม่ค่อยสูงมาก และตรงกลางจะเป็นแบบออกแฟลตออกแฟลตในที่นี้คือตรงนะ จะมีความตรงมากกว่านะ จะไม่ค่อยมีความ curve ตรงตรงกลางแผ่น จะมีความตรงนั่นเองนะฮะ ถามว่าแตกต่างกันยังไงสำหรับ Classic Shape เนี่ยนะฮะ ถ้าใครชอบเล่น kickflip นะ flip นู่น flip นี่ flip นั่นนะ กระโดดอะไรก็แล้วแต่นะฮะ จะติดง่ายกว่า เพราะว่าความ curve ระหว่าง nose กับ tail ค่อนข้างสูง เวลาเล่นก็จะติดง่ายฮะ ส่วนถ้าจะเป็น low shape เนี่ย คือต้องเป็นคนที่มือเหนียวมาก คือนิ้วเหนียวมากนะฮะ ถึงจะติดกันแบบหนักๆเลยนะฮะ คือสำหรับตัว low shape เนี่ย จะเล่นสนุกแบบไหน เล่นสนุกตอนขึ้น ramp ฮะ พวกเวลาแบบ tail slide nose slide จะสวยมาก ถ้าคนที่เล่น low shape ได้นะ คือพวกเล่นขึ้น ramp อาจจะสวยมาก แต่ถ้าให้บิมแนะนำนะ คนส่วนใหญ่ก็จะเล่น classic shape เพราะว่ามันกระโดดง่าย flip ง่าย เล่นง่ายนั่นเองนะฮะ โอเคอ่าคำถามที่ห้านะฮะ ถามว่า truck นะคะมีไซส์อะไรบ้าง แล้วก็ใส่กับแผ่นอะไรบ้างนะ โอเค ถามถึงไซส์ของ truck นั่นเองนะคะก็คือ truck ของเราในมาตรฐานก็จะมีอยู่สามไซส์นะคะสามสิบสองเอ่อยี่สิบเก้า สามสิบสองแล้วก็สามสิบสี่นะฮะจะมีอยู่สามไซส์ที่เป็นมาตรฐานนะฮะถามว่ายี่สิบเก้าใส่กับไซส์อะไรได้บ้างนะยี่สิบเก้าก็จะใส่กับไซส์ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบสองอ่ะใส่ได้นะฮะส่วนไซส์สามสิบสอง truck ไซส์สามสิบสองใส่กับแผ่นนะฮะสามสิบสองได้สามสิบสามได้ สามสิบสามจุดหกได้แล้วก็ สามสิบสามจุดห้าก็ใส่ได้นะฮะอันนี้คือจะเป็นของไซส์สามสิบสองนะฮะส่วนไซส์สามสิบสี่นะฮะเป็นไซส์ใหญ่ไซส์ Y ใหญ่เลยนะฮะจะใส่กับไซส์ สามสิบสามจุดสาม สามสิบสามจุดหก แล้วก็สามสิบสี่นะฮะ ทาง fingerboard เรานะคะเวลาเราเลือกไซส์ก็จะเป็นทุกคนเห็นจะอาจจะเห็นเป็นแบบไซส์สามสิบสอง มิลลิเมตร นะก็คือเป็นมิลลิเมตรนะฮะวัดไซส์จากเป็นมิลลิเมตรนั่นเองนะฮะก็ก็จะเป็นขนาดไซส์ที่ใส่กับแผ่นนะฮะประมาณนั้นโอเคต่อมาคำถามที่หกนะคะถามว่า แนะนำ truck ดีๆให้เล่นหน่อยนะฮะคือเล่นทนอ่ะอ๋อเขาบอกว่าไม่ใช่เขาบอกว่าแนะนำ truck ดีๆที่เล่นทนให้หน่อยนะฮะจะบอกว่า truck ที่เล่นทนจริงๆนะก็จะมีอยู่สามแบรนด์ที่แบบเราเห็นมาแล้วคือแบบโอเคเลยยังไงซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะก็จะมี Black River Truck นะฮะแล้วก็ Wild Truck แล้วก็ Dynamic Truck นั่นเองนะฮะคือ Black River เนี่ยเป็น truck ที่โอ้โหนานมากเป็นสิบสิบปีแล้วคือบอกเลยว่าอันนี้คือทนจริงดีจริงเจ๋งจริงแน่นจริงต้องยกให้เขาเลยนะฮะสำหรับ truck Black River นะฮะส่วน Wild Truck ดีไหมดีเหมือนกันฮะแต่คนหลายคนอาจรู้สึกติดตรงที่เรื่องของไขควงฮะเพราะว่าไขควงของเขาเนี่ยจะไม่ได้สามารถใช้กับไขควงแบบว่า สีดำๆทั่วไปที่เราเห็นได้นะฮะส่วน Dynamic Truck นะฮะ Dynamic Truck เป็น truck น้องใหม่นะฮะที่ถ้าเทียบกับไปสิบปีที่แล้วเนี่ย Dynamic Truck เนี่ยยังไม่ดังเลยแต่ตอนนี้คือคนถามหาร้านที่ที่ร้านเนี่ยถามหา Dynamic Truck เยอะมากเพราะว่าอาจจะด้วยการโปรโมทแล้วก็ได้ความนิยมนะจากต่างชาติก็เลยคนก็เลยมาสอบถามมากขึ้นแต่ถ้าบอกว่า truck ที่ทนจริงๆนะก็จะเป็น Black River Wild Truck แล้วก็ Dynamic นี่แหละคือทนดีที่สุดนะแต่ราคาก็อาจจะสูงไปนิดหนึ่งนะฮะโอเค ต่อไปข้อที่เจ็ดนะฮะคนถามว่าล้อมีกี่แบบนะฮะถ้าให้พูดถึงแบบว่าง่ายๆและเห็นภาพเลยนะฮะล้อจะมีทั้งหมดสามแบบนะฮะจะมี ซี เอ็น ซี ซี เอ็น ซี เอ็น ซี เนี่ย จะเป็นล้อที่ผลิตจากจีนนั่นเองนะคะถ้าพูดกันตรงๆเลยนะคะเป็นล้อที่เป็นเนื้อพลาสติกล้วนๆนะฮะแหล่งผลิตของเขาอยู่ที่จีนนะเราจะเรียกล้อนี้ว่า ซี เอ็น ซี นะฮะแล้วก็อันที่สองนะคะก็จะเป็นล้อโพลียูรีเทนนะโพลียูรีเทนเป็นล้อจำพวกไหนล่ะ Winkle Wheel ฮะ Fat Face ฮะ Cart Wheel ฮะเนี่ยฮะจะเป็นล้อที่อยู่ในตระกูลนี้นะเพราะว่าเป็นล้อที่ทำมาจากพลาสติกผสมยางนะจะมีความนิ่มลื่นนั่นเองนะคะเป็นพลาสติกที่นิ่มและลื่นนะฮะโอเค แบบที่สามนะฮะก็เป็นแบบที่นิยมมากๆเหมือนกันก็เป็นแบบยูริเทนนั่นเองนะฮะที่เห็นได้ชัดเลยก็จะเป็นยี่ห้อ Oakville Joycut Dirty Wheel นั่นเองนะฮะที่ตอนนี้เป็นที่นิยมมากๆนะก็จะมีสามแบบนี้ที่เราเห็นกันได้ชัดเลยนะฮะสำหรับล้อมีสามประเภทนั่นเองนะจ๊ะโอเค ต่อมานะฮะข้อที่แปดนะฮะถามว่า ล้อยางกับล้อพลาสติกฮะแตกต่างกันยังไงอ่ะอันนี้ก็เป็นคำถามที่ยอดนิยมเหมือนกันนะบีมก็เจอมาเยอะมากๆสำหรับลูกค้าที่มาถามเนาะ ต้องบอกก่อนว่าแตกต่างกันยังไงก็แตกต่างกันมากๆอยู่แล้วนะพลาสติกกับยางนะฮะถ้าเป็นล้อพลาสติกนะก็จะมีความลื่นนะฮะเสียงแน่นๆเอียดๆนะฮะแล้วก็คือจะลื่นมากกว่าแล้วก็รักษาง่ายนะฮะส่วนล้อยางนะฮะก็จะมีความแบบถ้ามองเหมือนยางมันเหมือนนิ่มนะแต่ถ้าใครได้ใช้ Oakville แล้วลองจับดูนะเนื้อเขาจะแข็งมากแต่เวลาเล่นน่ะจะรู้สึกนิ่มนะฮะเขาจะรู้สึกแบบว่าเวลาเล่นเนี่ยล้อยางเนี่ยจะหนึบหนึบตึ๊บตึ๊บนะสำหรับใครที่ใส่แบบว่าแผ่นแผ่นเบาแล้วไปเจอล้อ Oakville นะโอ้โห perfect setup เลยทีเดียวนะฮะเพราะว่าเขาจะแบบว่าให้น้ำหนักที่ดีมากสำหรับล้อยางแต่ล้อพลาสติกเนี่ยจะเบากว่านะฮะถามว่าอะไรรักษาง่ายกว่ากันแน่นอนฮะพลาสติกต้องรักษาง่ายกว่าเพราะว่า เวลาอากาศร้อนอากาศชื้นนะฮะพลาสติกเนี่ยก็ค่อนข้างทนนะฮะแต่ถ้าเป็นยางเนี่ยอาจจะต้องรักษานิดนึงเพราะว่ายางก็จะอยู่กับความร้อนมากไม่ได้นะฮะอยู่ความชื้นมากไม่ได้ถ้าเล่นต้องเก็บไว้ให้ดีๆนะสำหรับล้อยางนะฮะข้อแตกต่างของเขาก็จะมีประมาณนี้ระหว่างยางแล้วก็ล้อนะเอ้ยยางแล้วก็พลาสติกนะฮะ โอเคต่อมานะฮะข้อที่เก้านะฮะ อันนี้ก็เป็นคำถามที่บิมว่าน่าจะเป็น top top question เลยดีกว่านะฮะเป็นอันดับหนึ่งเลยดีกว่านะฮะคำถามนี้นะคำถามนี้ก็ถามว่า ทำไมร้าน zlaqshop ขายของแพงฮะ <laughs> โอเคนะคะคำถามนี้ก็ค่อนข้างโดนแล้วก็กินใจเลยทีเดียวนะทำไมร้าน zlaqshop ขายของแพงนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามีข้ออธิบายนะว่าทำไมร้านเราถึงมีราคาที่สูงนะคะเพราะว่าร้านเรานะนำเข้าทุกชิ้นทุกอย่างนะคะมาจากต่างประเทศล้วนๆนะคะคือและอีกอย่างหนึ่งนะคะเราผ่านศุลกากรทุกกล่องทุกชิ้นเราจ่ายภาษีทั้งหมดนะไม่ต้องมาเก็บย้อนหลังนะคือจ่ายแล้วกับผ่านแล้วผ่านศุลกากรเรียบร้อยแล้วนะคะเราจ่ายภาษีอย่างถูกกฎหมายนะเราไม่เคยหนีภาษีเราไม่เคยหลีกเลี่ยงเราไม่ได้รับหิ้วเองเราไม่ได้หนีตมเข้ามานะคะเราผ่านการจ่ายภาษีทุกกล่องจริงๆนะคะ อย่างที่บอกนะว่าภาษีประเทศไทยเราเนี่ยค่อนข้างสูงไม่ว่าคุณจะสั่งอะไรมาก็แล้วแต่เขาก็คิดตามเปอร์เซ็นต์ที่คุณสั่งนั่นแหละนะฮะสำหรับบีมบีมจ่ายภาษีก็อยู่ในหลัก สี่หลักเลยทีเดียวนะบางทีเราจ่ายก็ค่อนข้างสูงนะฮะแล้วก็บวกกับค่าส่งที่มาด้วยนะเพราะว่าอย่างเยอรมันอเมริกาอย่างเงี้ยฝรั่งเศสอย่างเงี้ยเขาอยู่คนละซีกโลกกับเรานะฮะการเดินทางเครื่องบินของเขาเนี่ยค่อนข้างไกลนะฮะระยะทางก็จะขึ้นอยู่เอ่อ ราคาเนี่ยขึ้นอยู่กับระยะทางที่มานั่นเองนะฮะยิ่งแบบเยอะเอ่ออเมริกาเนี่ยค่าส่งแพงมากจริงๆครึ่งหมื่นเลยทีเดียวนะฮะก็หนักหน่วงเหมือนกันนะฮะเราเลยเลยต้องมีการนะบวกค่าส่งค่าภาษีกันบ้างนะฮะไม่งั้นนะฮะ เอ่อเราก็ขาดทุนนั่นเองนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วถามว่าบีมอยากขายถูกไหมบีมอยากขายถูกฮะเอาจริงๆอยากขายถูกมากแต่มันขายถูกไม่ได้เพราะว่าค่าเงินเขาสูงกว่าเรามากๆคือแบบ สามสิบสี่สิบ บาทเลยทีเดียวนะคะคืออยากขายถูกถามว่าบีมไม่อยากได้เล่นของถูกเหมือนกันนะคะแต่ว่าด้วยราคามันมาสูงขนาดนี้เพราะขนาดบีมเองอ่ะซื้อเล่นเองอ่ะแค่ setup ของบีมตัวเนี้ยแค่ setup ของบีมตัวเนี้ยก็ครึ่งหมื่นแล้วนะคะเพราะว่าล้อ truck แผ่นอ่ะก็มาจากต่างประเทศล้วนๆเหมือนกันนะมาจากอเมริกานะคะโปรตุเกสนะคะเยอรมันทั้งนั้นน่ะมันก็แพงเหมือนกันนะคะแต่อย่างที่บอกว่าถ้าคุณได้ซื้อได้คุณได้เล่นสักครั้งหนึ่งจะติดใจกับจะติดใจกับเขาเรียกจะติดใจกับของนะคะจะไม่ติดใจเรื่องราคาดีกว่านะคะอย่างที่บอกว่านี่คือเหตุผลที่เราต้องขายราคาสูงจริงๆนะเพราะว่าของเนี่ยพรีเมียมและมาไกลนะฮะอันนี้ก็ต้องโปรดเห็นใจเราด้วยนิดหนึ่งนะสำหรับราคาของสินค้านั่นเองนะฮะโอเค คำถามที่สิบนะถามว่า rail กับ ramp คืออะไรนะคะโอเคอันนี้อาจจะเป็นน้องๆมือใหม่ที่อาจจะไม่เข้าใจหรือว่าไม่รู้จักหรือไม่เคยเล่นสเก็ตบอร์ดเท้าก็เป็นไปได้นะคะคือ rail กับ ramp เนี่ยมันแตกต่างกันก็ค่อนข้างมากอยู่นะแต่การเล่นน่ะคล้ายๆกันเดี๋ยวเราจะมาดูว่า rail คืออะไรอ่ะ อันนี้คือพูดถึง rail ก่อน นี่ฮะนี่คือหน้าตาของ rail นะฮะ rail ก็คือราวนั่นเองนะฮะ rail ภาษาอังกฤษไอ้ rail ภาษาอังกฤษแปลภาษาไทยก็เป็นราวราวเหล็กอ่ะอ่าเนี่ยก็เป็น iron rail ก็คือเหมือนเป็นราวเหล็กนั่นเองเนี่ยก็คือราวเหล็กที่เราเราที่เราเห็นตามท้องถนนเนี้ยจะชอบมีราวจับอ่าเขาก็เรียกกันเป็น rail อะไรอย่างงี้นี่คือ rail หน้าตาของ rail ก็คือจะเป็นเหล็กนั่นเองนะฮะโอเคถามว่า ramp คืออะไร ramp ก็คือแท่นนั่นเองอ่ะเนี่ยคือ ramp เนี่ยเขาเรียกว่า ramp ramp ก็คือจะเป็นไม้บ้างปูนบ้างอะไรเงี้ยพลาสติกอะคริลิกอะไรเงี้ยเนี่ยเขาเรียกว่า ramp นะฮะนี่คือ ramp นะฮะ ramp หน้าตาจะเป็นอย่างนี้อันนี้คือ rail นะฮะอ่ะให้เห็นได้เห็นภาพได้ชัดว่าพี่ครับซื้อ ramp ซื้อ rail จากไหนบางทีบางคนนะถามถามบีมมาว่าพี่ครับ rail ตัวนี้มีขายที่ไหนเออที่น้องส่งมามันคือ ramp นะไม่ใช่ rail <laughs> อันนี้ก็เป็นเรื่องโจ๊กๆนะบิมว่าไม่ได้แบบว่าอยากจะแหย่ใครนะแต่ว่าบางทีมันก็ตลกเหมือนกันนะไม่ได้แบบว่าคือไม่ได้อยากจะขำน้องแต่เราเข้าใจได้ว่าน้องเขาอาจจะมือใหม่อาจจะยังแบบว่าแยกไม่ไม่ออกเท่าไหร่กับกับตรงนี้นะคะแต่นี่ก็เราก็อธิบายให้ฟังแล้วว่า rail กับ ramp แต่งกันแตแต่งวะต่างกันยังไงนะคะโอเค ต่อมาข้อที่สิบเอ็ดนะคะถามว่า bushing นะฮะหรือลูกยางนะคะ คืออะไรใช้ทำอะไรนะโอเคบางคนอาจจะเห็นว่ามีการขาย bushing แยกออกมานะว่าแบบเอ้ยมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยจะบอกว่า bushing ก็คือลูกยางที่อยู่ใต้ truck อ่ะอ่ะเดี๋ยวให้ดูภาพตรงนี้ นี่นี่นะคือ bushing ตรงนี้อ่าเอาไว้ทำอะไรนะคะคือประโยชน์ของหลักๆของมันก็คือเอาไว้สร้างความ balance ให้กับ truck นะคะสร้างความยืดหยุ่นให้กับ truck นะคะเวลาคุณเล่นก็จะมีความ balance ยืดหยุ่นสมดุลที่ดีนะคะเล่นก็จะสนุกสนานกันมากขึ้นเพราะว่าถ้าลูกยางดีเนี่ยเล่นก็สนุกแน่นอนนะคะก็มีเอาไว้สร้างความ balance และก็ความสมดุลให้กับ fingerboard ของคุณนั่นเองนะคะ โอเค ถามข้อที่สิบสองนะถามว่า ทำไมไม่เอาสนามใหญ่เข้ามาขายฮะโอ้โหคำถามนี้นะฮะ คือแบบว่าต้องบอกก่อนว่าสนามใหญ่ที่ทุกคนเห็นแล้วก็ดูกันในเว็บไซต์ของ Black River เนาะ จะบอกว่าการนำเข้ามาเนี่ยยากมากนะคือไม่ได้หมายความว่าเขามาประกอบให้เราไม่ได้นะแต่หมายความว่าการที่คุณจะเอาเข้ามาคุณต้องเตรียมเงินไว้เลยหนึ่งแสนบาทเนี่ยหนึ่งแสนบาทไทยถ้วนอะเอางี้ดีกว่าหนึ่งแสนบาทไทยอะคุณต้องเตรียมเงินเอาไว้เลยดีกว่านะฮะเพราะว่าสินค้าเนี่ยประมาณ สองสามหมื่น ภาษีอีกก็คูณไปเท่าตัวค่าส่งมาอีกของชิ้นใหญ่อีกน้ำหนักอีกอะไรอีกโอ้โหรวมมาถึงไทยก็แสนหนึ่งพอดีนะคะถามว่าทำไมถึงไม่เอามาขายโอเคเราอาจจะมีทุนในการเอามาขายใครจะซื้ออะเท่านี้เราเอามาขายเราเราเราเอามาขายต้นทุนเราแสนหนึ่งเราขายแสนห้าใครจะซื้อ แล้วเราจะขายใครดีกว่านะคะต้องบอกเลยว่าสนามใหญ่ๆที่เราเห็นกัน park ใหญ่ๆอ่ะตามรูปนี้อ่ะคือจะบอกว่า คนส่วนใหญ่แล้วในไทยอ่ะก็ทำกันเองมากกว่าก็คือแบบสั่งทำแบบโรงไม้เอามาสั่งทำเอามาเหลาเองเลยดีกว่าแล้วก็เอามา set up นะคะเป็นแบบ เป็น park ที่แบบว่า rotate ได้นะคือขยับไปทางนั้นทางนี้ได้ส่วนใหญ่แล้วคนในประเทศไทยจะทำผลิต park เองนะส่วน ramp เนี่ยอาจจะซื้อเอาแต่ถ้าเกิดเป็น park ที่เป็นสนามเนี่ยส่วนใหญ่เขาทำกันเองนะคะเพราะว่าทำกันเองก็ไม่กี่พันนะแต่ถ้าไปสั่งจากต่างประเทศเป็นแสนน่ะมันไม่คุ้มไงเออถ้าเราสั่งมาแล้วก็ไม่มีใครซื้อล่ะทำไงอ่ะ ทำไงอ่ะเก็บไว้เล่นเองอย่างเงี้ยมันก็ใหญ่ไปนะโอเคสำหรับ สนามใหญ่ก็จบไปแล้วนะโอเคต่อมานะฮะคำถามที่สิบสามนะถามว่า ของมือสองในร้านเนี่ยเอามาจากไหน รับฝากขายไหมนะคะโอเคต้องเท้าความก่อนว่าของมือสองจุดเริ่มต้นของของมือสองที่ขายในร้าน zlaqshop ของเรานะฮะเป็นสินค้าของบีมเองไม่ใช่ของคนอื่นนะบีมไม่ได้รับคนอื่นแล้วมาขายนะเป็นสินค้าที่มาจากตัวบีมเองนะคะที่เอามาขายเนี่ยไม่ได้พังหรืออะไรนะแต่บางทีแบบเออเบื่ออารมณ์เหมือนคนขับรถแล้วแบบเอ้ยเบื่อแม็กตัวนี้แล้วอะอยากเปลี่ยนอะจริงๆมันไม่ได้พังแต่คืออยากเปลี่ยน ง่ายๆเลยนะคะเลยเอามาปล่อยออกนะไม่ได้เป็นแบบว่าไม่ดีแล้วเอามาขายแล้วก็ไม่ได้เอาจากของคนอื่นมาขายด้วยเล่นเองถ้าใครเนี่ยเห็นบีมรีวิวหรือว่าใครเห็นบีมเล่น fingerboard เนี่ยจะรู้เลยว่าบีมเล่นค่อนข้างรักษาของของที่ได้จากบีมไปเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเหมือนแบบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะเอาจริงๆคือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยดีกว่าบีมค่อนข้างเล่นรักษาของคนที่ซื้อของต่อจากบีมไปยังไงเล่นก็สนุกแน่นอนเพราะบีมไม่เคยขายของไม่ดีให้นะคะ ทุกอย่างที่เป็นมือสองออกจากออกจากตัวบีมไปนะคะไม่ได้มาจากที่อื่นแต่ถามว่าหลังๆร้าน zlaqshop ของเรานะคะมีการรับฝากขายสินค้านะคะแต่สินค้าตรงนั้นเนี่ยจะต้องเป็นสินค้านำเข้าเท่านั้นนะจะเป็นพวก Black River Berlin Wood Fat Face Oakville นะคะอันเนี้ยเรารับในการที่จะมาฝากขายแต่ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้เรามีค่าการตลาดในการฝากขายนะคะถ้าใครอยากทราบก็สามารถถามหลังไมค์ได้มา inbox หรือว่า add ไลน์มาสอบถามกันได้สำหรับการฝากขายนะเรามีค่าการตลาดของกันและกันอยู่ตรงนั้นนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าของที่ออกจาก อ่ะสมมติว่าคนมาฝากขายของเนี่ยของที่จะส่งถึงลูกค้าเนี่ยมาจากผู้ฝากขายส่งให้ลูกค้านะคะทางร้านของเราไม่ได้ส่งให้นะคะแล้วก็ทุกตำหนิทุกอย่างเราจะเขียนให้ครบแล้วนะสำหรับลูกค้าที่ซื้อไปก็ต้อง accept ได้ว่าโอเค อันนี้ที่ฉันซื้อไปฉันยอมรับแล้วนะเพราะว่าของชิ้นนี้ไม่ได้มาจากร้านเราจะมาจากผู้ฝากขายส่งไปถึงท่านนั่นเองนะคะในเรื่องของตำหนิแล้วก็ จุดบกพร่องเนี่ยอันนี้คุณจะต้องแบบว่ารับได้กับสิ่งที่ทางทางผู้ผู้ขายเนี่ยเขาเขาส่งให้คุณนั่นเองนะคะอันนี้คือทางร้านเราไม่ได้ส่งไปเองนะจ๊ะโอเค ข้อที่สิบสี่ฮะอุ้ยไวมากเลยสิบสี่แล้วเออสิบสี่นะฮะคือถามว่า คือพี่รับตัดต่อวิดีโอไหมนะฮะโอ้โหคำถามนี้ <laughs> คือจะบอกว่ามีหลายคนมากที่ถามบีมมาว่าพี่รับตัดต่อวิดีโอไหมเพราะเห็นบีมเนี่ยลง YouTube รีวิวนั่นนี่โน่นอะไรอย่างเงี้ยคือจะบอกว่าบีมนะไม่รับตัดต่อวิดีโอนะฮะคือบีมเนี่ยเรียนจบนะเรียนจบคณะ International Tourism Management นะคะคือการจัดการท่องเที่ยวนานาชาตินะฮะบีมไม่ได้เรียนจบการเอ่อมัลติมีเดียในการตัดต่อแต่จะบอกว่าทุกคลิปที่บีมลงถ่ายเนี่ย บีมตัดต่อเองนะเออรู้รักมักจำแล้วก็แบบมาตัดต่อเองเลยแต่บีมไม่ได้รับตัดต่อจริงๆเพราะว่าด้วยคลิปวิดีโอของบีมเองเนี่ยมันก็เยอะมากบีมอัดทีอัดเยอะแล้วก็เวลาตัดต่อใช้เวลาเป็นวันๆนะฮะคือคือไม่ได้รับจริงๆนะคือก็อยากช่วยในการตัดต่อนะแต่ว่าเราเองก็มีมีงานของเราแล้วเราก็มีแบบมี part ของเราที่เราต้องทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าใครแบบเออแบบว่าอยากขอคำแนะนำในการตัดต่ออะไรเงี้ยเออทักมาได้ inbox ได้ add ไลน์มาสอบถามกันได้อันนี้เราไม่ว่าแต่ถ้าเกิดให้ตัดต่อเนี่ย คงจะไม่มีเวลาจริงๆนะคะต้องขออภัยณที่นี้ด้วยสำหรับไม่มีเวลาตัดต่อทุกคนนะโอเค สำหรับคำถามสุดท้ายโอ้สุดท้ายแล้วอ่ะอ่ะคำถามสุดท้ายนะถามว่าพี่ตัดต่อใช้โปรแกรมไหนโอเค อันเนี้ยต้องบอกก่อนเลยว่าคนอาจจะมองว่าเฮ้ยบีมแม่งต้องใช้แบบ MacBook ปะวะหรือว่าใช้คอมตัดต่อวิดีโอปะวะจะบอกว่าไม่ใช่เลยฮะผิดเลยฮะ บีมใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวในการตัดต่อวิดีโอลง YouTube ฮะ อ่าดู Amazing ใช่ไหมคือจะบอกว่า บีมใช้โทรศัพท์นะฮะต้องบอกว่า Samsung นะฮะ Note สิบ Plus นะฮะบีมถ่ายยังเนี่ยเนี่ยตอนนี้บีมก็ใช้ Samsung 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 ว่ะบีมตอนนี้บีมก็ใช้ Samsung Note สิบ Plus ถ่ายรูปถ่ายวิดีโออยู่นะฮะบีมใช้เครื่องนี้ถ่ายตัดต่อถ่ายรูปทุกอย่างทุกสิ่งมาจาก Samsung เครื่องนี้เครื่องเดียวเท่านั้นนะที่ตัดต่อนะฮะส่วนโปรแกรมที่ใช้นะฮะเดี๋ยวจะขึ้นให้ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวตรงนี้จะเป็นโปรแกรมในการตัดต่อวิดีโอให้นะฮะแต่ว่าอันนี้จะต้องมีการถ้าเกิดจะเอาแบบดีๆเลยก็จะต้องจ่ายรายเดือนนะแต่ถ้าเกิดเอาตัดแค่สนุกสนานก็ ไม่ต้องจ่ายรายเดือนก็ได้แต่สำหรับบีมบีมก็ ใช้ชุดพรีเมียมในตรงนี้อยู่คือมันดีมากๆนะคะเพราะถ้าเกิดเราไม่ได้จ่ายตังค์อ่ะเขาจะมีเครดิต มีเครดิตของของแอปของเขาเอาไว้นะคะแต่ถ้าเราจ่ายตังค์ก็จะไม่มีนะคะก็จะเป็นคลิปตัดต่อง่ายๆโหใครเอาจริงๆว่าไม่ต้องจบมัลติมีเดียก็ตัดต่อได้อ่ะวิดีโออันเนี้ยเพราะว่าแอปเนี้ยใช้ง่ายจริงๆแล้วมิมก็ใช้มานานหลายปีมากๆแล้วนะคะเพราะว่าตัวมิมก็มีประสบการณ์ในการตัดต่อวิดีโอเหมือนกันคือเราไม่ได้เรียนคอมพิวเตอร์มาคือเราเรียนเกี่ยวกับการบริการเรียนเกี่ยวกับการจัดการเกี่ยวกับท่องเที่ยวแล้วก็แบบเออสายการบินแล้วก็โรงแรมอะไรอย่างเงี้ยเราเรียนตรงนั้นมาแต่ว่า ตรงเนี้ยเรามาศึกษาเพิ่มเติมบีมคิดว่าทุกคนน่ะตัดต่อได้แน่ๆเพราะว่าไม่จำเป็นต้องจบคอมก็จะต่อได้ขนาดบีมเองก็ไม่ได้จบคอมบีมก็ยังตัดต่อได้เลยถ้าบีมทำได้ทุกคนยิ่งต้องทำได้นะฮะสำหรับการตัดต่อวิดีโออันนี้นะก็จะเป็น สิบห้า question ในการที่ทุกคนถามกันมาเยอะๆสำหรับถามบีมถามร้าน zlaqshop นะบีมก็ตอบทุกคำถามแล้วแต่ถ้าใครยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีคำถามที่ยังไม่ได้ตอบนะสามารถนะพิมพ์ด้านล่างนี้หรือว่า inbox หรือว่า add ไลน์นะมาสอบถามบีมได้อ่ะเดี๋ยวให้ไลน์ไว้ตรงนี้ อ่ะตรงเนี้ยมาสอบถามได้เลยนะว่าแบบมีคำถามอื่นที่อยากรู้อีกไหมก็ยินดีที่จะตอบทุกท่านจริงๆนะก็สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่ตามคลิปนี้จนจบนะอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะเป็นกำลังใจให้บิมด้วยนะฮะสำหรับวันนี้นะ Thank you for watching ค่ะ